ที่จังหวัดอุทัยเนี่ยโอ้โหเขามีเกี่ยวกับเรื่องแปลกของ คุณยายวัยหกสิบหกปีเขามีอาการคล้ายกับว่าวิญญาณเนี่ยเข้ามาสิงอยู่ในร่าง แกเนี่ย นะครับจากการสอบถามเนี่ยแกเนี่ยเคยกินกระดูกคนตายมาก่อน พร้อมกับ เคยกินยาฆ่าตัวตายมาหนึ่งครั้งแล้วนะ นะครับ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็จึงลงพื้นที่ไปที่บ้านคุณยายท่านหนึ่ง นะครับที่มีอาการเนี่ยนะครับ คุณยายเขาก็อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดหมู่ที่หนึ่ง อ่าขออภัยนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่สิบสอง บ้านทุ่งเศรษฐี ตำบล ทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ด้านลูกๆและญาติเนี่ย เขาก็เป็นห่วง จึงวอน อยากจะให้หมอปลา มาช่วยพิสูจน์หาความจริงให้หน่อย เอ้า เดี๋ยวทีมงานจะลองประสานหมอปลาให้ นะครับพี่ปาต้องไปดูแล้วนะครับ ทราบชื่อต่อมาว่า คุณยาย ประทวนเพชรอินอายุหกสิบหกปี ล่าสุดสอบถามกับนายสนธยาเพชรอินอายุยี่สิบแปดปีซึ่งอยู่บ้านเดียวกันกับคุณยายเนี่ยนะครับ เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวคุณยายเนี่ย ได้มีโรคประจำตัวคือเกล็ดเลือดต่ำ ซึ่งทางด้านญาติญาติก็จะพาไปหาหมอ ไปหาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับล่าสุดเมื่อวันที่หก ที่ผ่านมาเนี่ยได้พาคุณยายไปตรวจเกล็ดเลือดต่ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล แล้วประมาณสามวัน มีอาการแปลกๆครับไม่เหมือนคุณยายทวน ซึ่งมีอาการพูดเพ้อแล้วก็ทำตา แบบไหนอะทำตาปิ้นอะทำตาปิ้นตาเหลือกตาโตอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ด่าคำหยาบคายเอ่ยชื่อคนตายเป็นประจำ ไม่ได้ทานข้าวมาแล้วสามวัน หลังจากกลับจากโรงพยาบาลลานสัก นะครับ ซึ่งตอนนี้นะญาติญาติเนี่ยได้ เป็นทุกข์เป็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะ จึง อยากจะให้หมอปลาเนี่ย ลงไปช่วยพิสูจน์ หรือไปไล่ ผีหน่อย นะครับ ทางหลานเนี่ยเขาก็ยังบอกว่า นะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคุณยายเนี่ย เป็นคนติดเหล้าถึงขั้นเนี่ย อ่า นำกระดูกของญาติๆที่เสียชีวิต เอาไปกินตลอดเลย นะครับพร้อมกับพาผู้สื่อข่าวเดินไปดูบริเวณหลังบ้านได้พบจอมปลวกขนาดใหญ่อีกที่เคยตั้งศาล และพังไปแล้วพร้อมกับบริเวณด้านหน้าบ้านที่มีศาล อยู่นะครับก็เป็นศาลเจ้านั่นแหละนะครับแล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปยังที่เก็บกระดูกที่ ติดอยู่กับบ้านของยาย นะครับ อาจจะ ทำให้เป็นสาเหตุ ให้คุณยายเนี่ยมีอาการแบบนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวให้หมอปลาลงไปดู นะเขาบอกอย่างนั้น อยากจะฝากถึงหมอปลาหน่อยอ้าวเดี๋ยวหมอปลา ต้องถึงหมอปลาแล้วล่ะงานนี้นะครับ อ่ะ
บ้านบ้าน ทีวี